สวัสดีครับวันนี้เป็น Channel นะครับพาเพื่อนมาอยู่ที่ อำเภอท่ามะกานะตรงนี้เขาเรียกว่าระบบนะระบบนัดระบบนะผมเจอขนม อยู่อย่างหนึ่ง มันมีความแปลกมากเลยนะครับแปลกในในสายตาผมนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนรับชมนะครับว่าแปลกยังไงนะครับก่อนอื่นก่อนจะเข้ารับชมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เป็นเอก Channel ด้วยนะกดติดตามไว้เลยนะกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเป็นขนมอะไรนะครับแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการในการหาคลิปหาร้านหาอะไรอร่อยๆให้เพื่อนได้ชมกันนะแต่ตามผมรับชมกันนะครับไป สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับ นี่สวัสดีพ่อค้าด้วยนะครับนี่ตอนนี้เรามันนี่ผมทำกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าขนมครก ไม่ใช่ขนมครกหรอครับเนี่ย เพื่อนเพื่อนผู้ชมนะเคยเห็นหรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะนี่เขาเรียกอะไรนะ บ้าบิ่นอะไรนะชื่อมัน บ้าบินบ้าบิ่นครก บ้าบินโอ้ยเรียกยากเรียกงงบ้าบิ่นขนมครกอันนี้นี่ถามนี้ว่าบ้าบิ่นอะไรนะครับ ขนมครกตกลงมันขนมครกหรือบ้าบิ่น ฮะสมมติขนมครกหรือบ้าบิ่นครับ เอางง งง
ตอบสิลูก
นี่นะครับอันเนี้ยที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาเอาเตาขนมครกอะมาทำบ้าบิ่นนะครับมันเลยกลายเป็นบ้าบิ่นครกนะเนี่ยแล้วก็ อันนี้เป็นมะพร้าวสดมะพร้าวอะไรมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมนะแล้วก็เนี่ย คือ อะไรผมเคยเห็นแต่บ้าบิ่นที่ว่าเป็นสีม่วงๆอะ แต่น้อยๆมากเลยที่จะเห็นบ้าบิ่นที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะนี่วันนี้เราได้เห็นบ้าบิ่นแบบนี้แล้วดูดูดิ โหแล้วหอมมากๆเลยใครที่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าโคตรหอมอ่ะ เนี่ยอันนี้แม่ค้าขายวันอะไรบ้างครับ
อะไรนะ
ขายวันอะไรบ้างครับ
ขายที่เนี่ยวันศุกร์วันเดียว
วันนี้วันศุกร์วันเดียว
ใช่แล้วก็ขายนะท่าตะเคอวัน
แล้วแล้ว นัดท่าตะคอนัดท่าตะคอนี่อยู่ในในในจังหวัดกาญใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่อำเภอท่าม่วง
ใช่ใช่
จังหวัดกาญนะครับเอ่อวันอะไรครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันอาทิตย์อยู่อยู่วัดนัดท่าตะคอ
ใช่แล้วก็วันพฤหัสก็นะท่าตะเคอแค่นี้ค่ะอาทิตย์ละสามวัน
อาทิตย์หนึ่งขายสามวัน
ค่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
สามวันก็ฟินแล้วนะแม่ค้านะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูข้างหน้าแล้วกันนะนี่ นี่นะแล้วก็ไม่มีอะไรมากเลยเนี่ยร้านเล็กๆอย่างนี้เลยนะก็มาขายนัดได้แล้วนะครับนี่แล้วก็จะดูครับเนี่ยโอ้โหยังหอมเลยครับ
เอายี่สิบ
โอ้โหหอมมากเลยนะครับ อย่างนี้ขายยังไงครับ เจ็ดลูกยี่สิบโอ้โหโคตรถูกเลย โอ้โหเจ็ดลูกยี่สิบ โอ้โหขายถูกมากครับ โหนี่เพื่อนๆที่เดี๋ยวท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะอยู่ในอำเภอท่ามะกาอยู่ใกล้เคียงนะหรือว่าอะไรนะ แวะแวะมาเดิน ตลาดนัดระบบได้เลยนะระบบนะตลาดนัดระบบนี้อยู่ตรงบริเวณประตูน้ำระบบระบบนะอยู่ในอำเภอท่ามะกานะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ อยู่นี่เลยนะครับ เนี่ยทำกันสดๆทำกันใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับแล้วโคตรหอมมาบอกเลยว่าโคตรหอมมากเลยครับ อืม มันนานไหมเวลากว่าจะได้ได้ได้สุกอะครับ พักหนึ่งไม่นานมากอะเนาะ
ก็ ประมาณสิบนาทีถ้าก็เตาร้อนแล้วอะ
อืม
ประมาณเตาร้อน
เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นพี่แคะอันนี้แล้วไปใส่อันนั้นเหรอครับ หมายความว่าอันนี้คือ
เอาอันนี้ไปให้สุกอันนู้นเลยครับ
อ๋อหมายความว่าคือเราจะทำอันนี้ให้มันเป็นสุกแล้วก็ไป
ไม่ไม่ปกติก็คือเตาใครเตามันนี่แหละแต่ทีนี้เอ่อหลักสูตรที่ที่แท้จริงนะก็คือเตาใครเตามันนี่แหละ
อ๋อ อ่า
แต่ด้วยความที่ว่าเราเราเราขอบคุณเขามาไง อีกคนนึงอ่ะแคะไม่เป็น
อ๋อ
ก็เลยต้องแคะเตาเนี้ยมาให้เขาเป็นหน้าที่กลับ
อ๋อพูดง่ายๆว่าจะทำให้จากที่ว่ามันเป็นเนี่ยมันเป็นบี้บี้เบี้ยวๆไงนะให้มันเป็นกลมๆไปสวยแบบนี้อ๋อนี่นะ
แต่ที่ที่เขาให้มานะเขาก็จะแค่สองเตาเนี้ยเขาก็จะแคะยอดสองเตานั่นสองเตาเนี้ย
อ๋อ อืมอันนี้พี่ซื้อสูตรมาเหรอ
ไม่ค่ะพี่น้องเขา
อ๋อพี่น้องกัน
ญาติเขาให้มา
อ๋อให้สูตรมาทำกิน
ใช่ใช่
อ๋อนี่นะ โหแล้วก็คือเนี่ยเขาก็ คืออีกคนน่ะก็คือ มีหน้าที่นะครับ ทำให้เป็นก้อนก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็เอามานี่
ใช่
เอามากลับให้มันสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ ต้องต้องให้อุณหภูมิมันเท่ากันแล้วเราคอยกลับมามันจะกลม
อืม พูดง่ายว่าต้องมันต้องกลับให้แบบ
ตลอดให้
ตลอดตลอดเพื่อให้มันกลม
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดเราลืมกลับแบบนานอ่ะลูกมันก็จะด้านแล้วมันก็จะแข็งแบบบางลูกมันจะเอาแข็งแล้วคือเราลืมกลับเนี่ย
อ๋อ อ๋อคือมันเหมือนจะไหม้ประมาณนั้นนะ
มันจะไม่สวยใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับ
อืม
ไฟสม่ำเสมอใช่ไหมมันก็จะฟองกลมอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อผมเห็นแล้วเห็นแล้วคือมันก็จะมีความแบบเหลืองเหลืองกำลังกินนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยครับเนี่ยมาแบบนี้เห็นไหมนะพี่เอาพี่เอาแค่จากนี้นะ พี่เอาแค่จากอันนี้มาแค่จากอันนี้มาเพื่อเอามาให้พี่อ่ะกลับตรงนี้นะกลับตรงเตานี้ทีนะ อือหือ ครับแล้วคนที่ให้สูตรเรามานี่เขาขายนานยังครับ
เขาเลิกไปแล้วอ่ะ
เลิกไปแล้วหมายความว่าเขาทำแล้วเขา
พี่อะขายมาอายุพี่เอาอายุลูกพี่อะสิบสี่สิบสี่ปีปีเนี้ย
พี่ขายอะไร
ขายแต่เนี้ย
แบบเนี้ย
ใช่
พี่ขายมาสิบสี่ปีแล้วเหรอแล้วพี่ไปอยู่ตรงไหนมันไม่เคยเห็น
ใช่ ก็อยู่ตรงเนี้ยนะ
<laughs> โอ้
อยู่ตรงเนี้ยมามานานแล้ว
ไม่ใช่ ผมไม่เคยมาเรื่องเรื่องอ่ะ <laughs> ไม่เคยมาไม่เคยมา
เหรอ ใช่ แต่ถามว่า
อืม
เวลาเราคนเห็นนะเขาไม่มาแคะตามพี่หรอกเพราะว่ามันสุกช้า
อ๋อมัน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 ต้องใช้เวลา
ใช่มันไม่เหมือนกับที่เขาแคะเป็นแผ่น
ที่ทำเป็นแบนๆสี่เหลี่ยมที่มีขายเกลือทั่วไป
ใช่ นั่นนะมันไวกว่าไงอันนี้ของพี่มันต้องคนใจเย็นอ่ะ
อืม เอาง่ายๆว่าคนใจเย็นนะ
ใช่
และแล้วรสชาติมันก็จะน่าจะ
มันไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือน
ผมว่ามัน ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะลูกค้านี่แหละบอกว่ามันไม่เหมือนกับไอ้แบน
แบนๆนะคือมันจะผมก็เคยกินแบนๆนะมันก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ กัดแล้วมันเหนียวเหนียวหนึบแล้วแบบนี้มันจะมันจะเป็นแบบไหนอะ
ๆอ่ะอ่ะลูกค้าลองชิมก่อนอ่ะเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้ร้อนไหม
ลองลองดูที่ร้อนนะถ้าจะให้ร้อนเลยเดี๋ยวมันมันจะมันจะกิน
อืมมันกำลังอุ่นกำลังอุ่นอุ้ย
เอาละเอากินไป
กำลังอุ่น <laughs> กำลังอุ่น
อ่ะต้องกินอุ่นๆนั่นแหละ
ต้องกินอุ่นๆเลยนะนี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมมาชิมก่อนแม่ค้ายัดให้ชิมแล้วมาเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่ใช่
นี่แหละแม่ค้าแม่ค้าส่งมาให้ชิมแล้วแต่ชิมก่อนเลยนะครับว่า ว่ามันมันเหมือนกับเอ่อที่เป็นสี่เหลี่ยมไหมนะครับ อืมร้อน
ร้อนใช่ไหม
อืมตอนน้องกินร้อนเนาะมันหอมครับ
อืม
อืม
แต่แต่ถ้าเกิดว่าเย็นอ่ะมันก็นิ่ม
ข้างในเย็นมันก็นิ่มอืมเอาข้างในมันเยิ้มเลยดูดิ
รสชาติพอได้ไหม
อืม
เอาเอาความจริงมาพูดนะ
ข้างในมันเยิ้มเลย แม่ค้าถามว่ารสชาติพอได้ไหมเดี๋ยวผมบอกก่อนแป๊บนึงตอนนี้มันร้อนอยู่
ต้องกินสองลูกถึงจะรู้รส <laughs> ลูกเดียวยังไม่ค่อยรู้
อ่าร้อน อืม อืมข้างในอ่ะ มันไม่เหมือนแบบ
อ่ะมันไม่เหมือนมันจะเนื้อมันจะเยอะกว่า
ไม่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับที่เป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าข้างในครับมันมีความเยิ้มนะเนี่ย คุณนึกถึงขนมครกอ่ะ เวลาเรากินขนมครกหน้ามันมันเยิ้มๆอ่ะเนี่ยสไตล์นี้เลยมันเป็นอารมณ์แบบนี้เลยนะครับ
เป็นอารมณ์แบบ เนื้อค้างเลย
หืม คือมัน มันมีอารมณ์ที่มันเยิ้มๆอ่ะ แล้วมัน มันเหมือนกรอบนอกนุ่มในเออประมาณนั้น กรอบนอกนุ่มในนะ แล้วหอมมะพร้าวมากนะครับทานก่อนได้นะครับอร่อยอร่อยเลยครับเนี่ยผมกินเนี่ยอร่อยอร่อย อ้าว
มะนาวมะนาวยี่สิบ
เชียร์เชียร์หนมบ้าบิ่นซื้อมะนาว <laughs> เอาเลยครับนี่ครับร้อนๆ หยิบไปเลยครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทครับอือ แม่ค้าทำไว้ยี่สิบบาทแล้วคิดดูนะกว่าได้ยี่สิบบาทนะกลับต้องนานนะเนี่ยผมไปดูต่อป่ะพาดูต่อ กว่าได้เจ็ดลูกยี่สิบบาทผมเห็นยืนกลับมานานแล้วเนี่ยอือ อร่อยจริงๆเดี๋ยวเอาให้ผมยี่สิบนะครับ อืออร่อย คือมันมีความอร่อยแบบแบบเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ มันกินคนละสไตล์กับ คนละสไตล์กับที่เป็นซีแผ่นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเรากัดปุ๊บเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวนืดๆนะแต่อันเนี้ย มันกัดเข้าไปด้วยความกรอบของของตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยกรอบมันกรอบตรงนี้ครับกรอบมากเลยแล้วก็ข้างในมันจะเยิ้มเยิ้มเหมือนหน้าขนมครกอะครับ ดูดิ แล้วได้เลยนะครับเข้ามาซื้อก่อนได้นะครับ มาดูดิโหเยอะมากอ่ะ อันนี้ถ้าคนเดียวสองเตาทันไหม
มัน
ไม่ทัน
พอดาลูกค้ามามาเยอะๆอ่ะมันมันย่างไม่ไหว
อืม อืม
ไม่ พี่อันนี้
นี่วันหนึ่งก็เอามามันสองถังเนี่ยครับ วันนี้ถังเดียวใช่ไหมโอ้โห
แล้วแต่เศรษฐกิจเนาะ
ถังเดียว ถังเดียวก็ไม่น้อยนะเนี่ยเพราะมันมันมันก็จุอยู่นะ
ก็เต็มอ่ะ
อืมประมาณกี่โลครับถังเนี้ย
ถังเนี้ยมันได้ห้าโลห้าโลหกโลอ่ะแต่พี่เอามาไม่ถึงอ่ะ
ห้าโล อืม เอามาไม่ถึงใช่ไหม
ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้มันเงียบใช่ไหมตลาดอืม
ปกติห้าโลหมด แต่ตอนเนี้ยไม่ได้แล้วเพราะเหมือนคน
ร้านนี้นะก็ธรรมดาธรรมดาโต๊ะพับตัวหนึ่งเตาสองเตานะครับก็สามารถเอามาทำอาชีพได้แล้วนะแบบดูดิ แล้วนี่คิดคิดคิดว่าจะแบบ ถ้าลูกค้าผู้ชมสนใจอะไรเงี้ยคิดที่จะขายทรงขายสูตรไหม คิดไหม วางแผนไว้ก่อนนะนี่อันนี้คือผมผมหมายความว่าแนะไว้ว่าสมมติถ้าทุกคนสนใจอยากทำเอ่อเขาเรียกอะไรบ้าบิ่นครกอย่างเงี้ย เราคิดที่จะ สอนสูตรอะไรประมาณนี้ไหม
เขาเขาคงเอาสู้พี่ไปไม่ได้แล้วเพราะพี่อะ ใส่มะพร้าวเยอะ
มันอันนี้อันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เขาไง
แต่ดุลพินิจของเขา
อ่าอยู่ที่เราว่าสมมติว่าถ้าเราเปิดที่จะสอนอ่าก็ต้องดูต้องดูลูกค้าอ่าอันนี้แค่นั้นครับแค่ดูลูกค้าว่าลูกค้าจะเอาไหม
อ่า
เราสอนตามสูตรของเรา
อ่า
ลูกค้ารับได้ไหมรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ อันนั้นก็อยู่ที่อยู่ที่คนคนจะมาซื้อสูตรเราใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรติดต่อไว้ให้เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
สามหกแปดเก้า
สามหกแปดเก้านะถ้าใครสนใจอยากมีอาชีพทำบ้าบิ่นครกแบบนี้นะก็ติดต่อพี่เอ่อตามเบอร์โทรที่ผมลงมาให้ได้เลยนะครับอ่ะขอเบอร์โทรอีกทีครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
สามหกแปดเก้า
สามหกแปดเก้านะครับพี่ชื่ออะไรนะ
วีนา
ชื่อมีนานะ
วีนา
วีนาพี่วีนานะนี่ ก็สามารถโทรมาสอบถามโทรมาคุยรายละเอียดกันนะครับว่าอ่าเราจะเอาไปทำอาชีพต่อยอดเนี้ย พี่ขายสูตรยังไงต้องโทรคุยกับเจ้าของเอาเองเลยนะครับนี่อันนี้ผมได้มีหน้าที่มานำเสนอให้แล้วนะครับก็ขอให้พี่ๆเนี่ยได้ขายดีๆนะยิ่งขายดียิ่งขึ้นไปนะครับนี่ก็เรามาดูกันต่อใช่ไหมครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยคือมันก็มีแค่นี้แล้วคือ ผสมมาจากบ้านแล้วก็มานั่งแคะแคะแคะคกคกกับกับแค่ตรงนี้เองนะครับแล้วก็รอลูกค้ามาซื้อ ถามว่ายากไหมไม่ยากเลยนะถ้าทุกคนตั้งใจทำนะไม่ยากเลยนะครับใครอยากมีอาชีพติดต่อพี่วีนาเลยนะเนี่ย เนี่ยมาเป็นแบบนี้นะอุ้ยแต่ของพี่นี่แบบ ข้นมากอ่ะ มีความข้นมีความเหนียวมากเลย
วันนี้มะพร้าวน้อยไปหน่อย
วันนี้มะพร้าวน้อยไปอีกเหรอ
ปกติเยอะกว่านี้
โอ้โห ตอนนี้มะพร้าวเราก็ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมมาขูดทำเองไงใช่ไหม ถ้ามีความมันมากมีความมันมีความหอมมากครับที่ผมกินเมื่อกี้เนี่ย อืม เนี่ยพี่ก็กะเอาใช่ไหมเวลาพักมันเหลืองแล้วพี่ก็แคะค่อยๆกลับอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็สไตล์คล้ายๆขนมครกทั่วไป ใช้เวลา แต่ว่ามันสำคัญคือเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสำคัญตรงเนี้ยเพื่อจะให้มันเป็นลูกกลมๆมันต้องใช้ความชำนาญนะ ก็ฝึกๆกันหน่อยนะถ้าใครอยากจะมีอาชีพแบบนี้นะครับ อืม จะโคตรหอมมาบอกเลย ความหอมนี่มาอันดับหนึ่งเลยครับเนี่ย เรายืนอยู่เนี่ยความหอมของของตัวบ้าบิ่นเนี่ยที่โดนกับเตาเหล็กร้อนๆแบบนี้หอมมากๆนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่มาจังหวัดกาญนะมาระบบนะมาตลาดนัดระบบนะมีวันระบบมีวันอะไรครับ
มี มีวันจันทร์กับวันศุกร์แต่พี่ไม่ได้มาวัน
มีวันจันทร์กับวันศุกร์แต่พี่เอามาแค่วันศุกร์วันเดียวอ๋อร้านนี้ถ้าใครอยากมาชิมนะมีมาวันศุกร์วันเดียวนะร้านนี้นะ นี่คือที่ประจำพี่ยัง ที่ประจำแล้วนะก็อยู่ซอยกลางๆนะพี่เดินดูก็เดินหานะอยู่ข้างร้านขนมเบื้องนะ ข้างร้านขนมเบื้อง อยู่ข้างร้านแว่นตานะเนี่ยอยู่ข้างร้านแว่นตานะครับก็ แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะพี่วีนานะ อืม เนี่ยครับสุกแล้วมัน เนี่ยถ้าอารมณ์เนี้ยเหมือนอะไรรู้ป่ะ ผมว่าเหมือนอะไรนะ
ชาโค
ไม่อีกอย่างหนึ่ง
ไอ้นี่
มัน
มันเผาอะ
มันมันมันอะไรวะ
มันลูกๆอ่ะ
มันมันย่าง
เออ
อ่าอารมณ์คล้ายๆมันย่างโดยมองขนาดเนี้ยเหมือนเหมือนมันย่างเลยเหมือนมันย่างเลยครับ อ๋อ อร่อยอร่อยเลยนะครับแวะเข้าดูได้นะครับ บ้าบิ่นร้อนๆเลย
มันก็แกล้งเราได้คนเดียวแหละแล้วมันจะเหงา เดี๋ยวที่หน้ามันก็เหงาแล้ว
เนี่ยครับผมก็นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะวันนี้เป็นเอก Channel ก็พามาดูเขาเรียกอะไรอะ บ้าบิ่นครกนะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วฟ้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องลาแม่ค้ากลับกันก่อนนะยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นเอก Channel ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับสนใจที่อยากจะมีอาชีพ บ้าบิ่นครกแบบนี้นะครับก็ ติดต่อเบอร์โทรที่ของ พี่เอาไว้ผมลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็กด โทรมามาคุยรายละเอียดกันถ้าอยากมีอาชีพนะครับยังไงก็วันนี้เป็นแค่ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณที่เราได้ถ่ายทำวันนี้นะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณขอบคุณครับขอให้ขายดีนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ